สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้โศภิตาไม้มงคลก็มีไม้มงคลมาแบ่งปันท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ สำหรับไม้ที่โศภิตาจะนำมาแบ่งปันวันนี้ เป็นว่านค่ะเขามีชื่อว่าว่านรวยไม่เลิกด่างนะคะ ด่างเหลืองๆแบบนี้เลยค่ะสีทองๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมน้องเป็นไม้ด่างค่ะ น้องอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะท่านผู้ชมไซส์ขนาดนี้ค่ะสามารถนำไปปลูกไปตั้งโต๊ะไปประดับบ้านอ่าหรือว่าร้านค้าได้เลยนะคะท่านผู้ชม ว่านรวยไม่เลิกเป็นว่านที่มีคุณอ่าเกี่ยวกับค้าขายนะคะท่านผู้ชมปลูกเพื่อเสริมสิริมงคลแก่บ้านร้านค้าได้ค่ะปลูกประดับบ้านสวยงามนะคะ ค่ากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมอยู่ในกระถางสี่นิ้วแบบนี้นะคะเลี้ยงอีกหน่อยน้องก็จะเป็นฟอร์มกอแบบนี้แน่นๆนะคะราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ค่าส่งหกสิบบาทนะคะกระถางต่อไปบวกสิบบาทค่ะท่านผู้ชมสามารถรับได้เลยนะคะมีจำนวนจำกัดแค่แปดกระถางที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ หากท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากจะรับน้องไปปลูกไปสะสมสามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง หก แปด ราคาด่วนๆเลยนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะค่าจัดส่งหกสิบบาทกระถางต่อไปบวกสิบบาทนะคะทักมาได้เลยค่ะ